ค่ะ จากหน้าไพ่ที่ได้นะ ก็จะมีเป็นเอ่อ ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้ไม่มีธาตุน้ำนะคะแล้วก็เด่นๆมีเป็น The Lover นะคือราศีเมถุน Justice เป็นราศีตุลเอ่อ The Moon นะคะเป็นมีนก็จะมีเป็นมีนเมถุนตุลนะคะแล้วก็เด่นวันจันทร์นะคะแล้วก็นี้มีแค่ดิน ลมไฟนะคะไม่มีธาตุน้ำนะแต่หน้าไพ่นี้นะคะเป็นรักทางเลือกนะถ้าเป็น The Lover นะไม่ได้ไม่ใช่เป็นลักษณะของคู่รักนะคือเป็นเอ่อช่วงวูบวาบโปรโมชั่นนะคะพิศวาสอะไรพวกนี้ก็คือน่าจะเป็นรักทางเลือกนะแล้วมีทั้ง High Priestess มีคนวันจันทร์นะคะ แล้วก็มี The Moon เนี่ยความไม่ชัดเจนขมุกขมัวอาคราวนี้มาดูทีละแถวเลยนะหกไม้เนี่ยคือมีความประสบความสำเร็จสมหวังมีข่าวดีนะได้รับชัยชนะหรือว่าเอาชนะใจได้นะ Six of Wands หรือหมายถึงว่าการเอาชนะกันก็ได้นะแต่นี่คือ เป็นข่าวดีความสมหวังนะหกไม้นะถ้าเป็นเรื่องการงานคือเอ่อชนะ ประมูลชนะงานอะไรพวกนี้ได้งานได้นะหกไม้นะก็คือเหมือนจุดพลุได้เลยนะส่วน เอ่อ The Lover นะเป็นเรื่องของรักทางเลือกรักเราสองสามคนได้นะก็เป็นช่วงที่เรียกว่ามีความชอบพออยู่นะช่วงโปรโมชั่นนะก็จะเป็นแค่ชอบเฉยๆแบบแนว Puppy Love นะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นคู่รักนะทีนี้ขยายด้วย Page of Wands นะเรียกว่าเขาหรือคุณอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่า Page of Wands ก็เป็นแนวสายลุยนะเอ่อ ชอบคุยชอบแบบเอ่อนะตอนนี้เรียกว่า passion มาเต็มนะส่วนนี้ Page of Pentacle อีกนะก็เป็นเด็กอีกแล้วนะเด็กกว่าคุณแน่นอน Page of Pentacle นะก็เป็นเล็กๆนะมีความจริงใจ แต่ว่ามันขยายด้วย Justice ตรงกลางกับ High Priestess นะคะแสดงว่าอันนี้มันเป็น เอ่ออะไรที่ลับๆนะคือ Justice เนี่ยจะได้รับความยุติธรรมหรือว่า Justice ก็คือรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่หรือว่าณตอนนี้คือคนนี้อยู่นะคะที่ที่คุยนะที่รู้สึกอยู่แต่ว่ามาขยายด้วย High Priestess ค่ะเป็นการ เอ่อที่เรียกว่า ใบนี้นะปกติ High Priestess จะหมายถึงคิดถึงลุ่มหลงหลงไหล หรืออันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แอบซ่อนไว้ค่ะก็เป็นรักลับๆได้นะคะหรืออันนี้ก็คือเป็นพวกมือที่สามอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้ววันนี้มันดันมีสามดาบด้วยนะในเก้าใบนี้นะเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้มีสองคนแน่นอนนะเพราะว่า The Lover คือเป็นรักทางเลือกนะอาจจะสมหวังในเรื่องของว่าตอนนี้ เอ่อชอบคนนี้คุยอยู่นะเป็นช่วง puppy love อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็น คู่รักที่เปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็น justice แต่มาขยายด้วย High Priestess High Priestess คือแอบซ่อน คนในความลับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือไม่ได้เปิดเผยค่ะหรือไม่ก็รู้กัน แค่สองคนอะไรอย่างนี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่ justice ก็คือเขารู้อาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แต่ว่ายังเป็นคนในความลับอยู่นะยังไม่เปิดเผยนะ มาดูแถวสามนะสิบเหรียญคือ มีถ้าการเงินจะหมายถึงหนึ่งแสนถึงสิบล้าน แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หมายถึงมีครอบครัวแล้วนะ หรือเขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะ มาขยายด้วย The Moon กับสามดาบนะ เออ The Moon คือความคิดถึงดำดิ่งทรมานหรือไม่ชัดเจนนะ เหมือนอันนี้ อันนี้ High Priestess เป็นคนในความลับ อาจจะแอบซ่อน แอบชอบ แอบคบ แอบคุยอะไรอย่างนี้อยู่ แต่มี The Moon มาขยายนะ The Moon เนี่ยยังไงก็คือความไม่ชัดเจนขมุกขมัวนะ แสดงว่าเขาอาจจะปกปิดคุณอยู่นะว่าสิบเหรียญนี่คือเขามีครอบครัวแล้วหรือแต่งงานแล้วนะ แต่ว่าการเงินมั่นคงนะ ถ้าสิบเหรียญคือเต็มร้อยเลย แต่พอมี The Moon มาขยายก็แสดงว่าเออสถานะครอบครัวเขาอะไม่ได้เปิดเผยให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ แล้วมันยิ่งมาขยายด้วยสามดาบนะ แสดงว่าครั้งนี้เป็นสามเศร้าแน่นอนนะ ก็เอ่อถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นฝั่งเขานะที่มีมือที่สามมีคนที่แอบซ่อนไว้นี่อยู่นะเพราะมาทั้งสามดาบทั้ง High Priestess นะสามดาบนี่คือมี third party แน่นอนนะ แล้วก็อนาคตนะ แล้วมาเจอ The Moon อีก The Moon ก็ไม่ชัดเจนอีกก็ High Priestess ก็คนในความลับอีกก็ไม่ทั้งไม่ชัดเจนทั้งมือที่สามทั้งแอบซ่อน อันนี้คือเขาไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยว่ามีครอบครัวหรือยังหรือแต่งงานนะแต่ไพ่มันขึ้นมาเองนะถึงแม้ว่าจะเป็น The Lover นะคะอาจจะช่วงหลงอยู่ในช่วงนี้นะ Justice ก็ใช่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยนะเพราะว่า High Priestess คือคนในความลับนะ แล้วก็ The Moon อีกนะแล้วยังสามดาบอีกนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ